รักจริงที่ใจ เอ้ย ชาจะลงทาง ดินปวดข้า ในครานี้ เอ้ยลาเมื่อเอ้ยเอ้ย ลาเมื่อ นั้นเออเออเออ เออ จะกล่าวถึง อาวิน เออเออเออ เออ เดีย อยู่กับ แผ่นดินเอ้ย มาลาย เอ้ย ทุกวันนี้เรามีแต่สุขเออเออเออ เออ ใจ ขอน้อมมโน สัมโมทนี เป็นสุนทรี จะโลด ขอเอ่ยสำเนียงเป็นกลอนสด เป็นมาทูโลดแลกเริ่ม ก็กราบเจ้าภาพเป็นปฐม กราบท่านผู้ชมเป็นประธาน ลูกพ่อสีนวล ให้ความสำราญสนุกสนานเพลิดเพลิน ขอให้ผู้ชม จงมีลาภ ขอให้ผู้ชม จงมีลาภขอให้เจ้าภาพจงเจริญ เรามีนามอยู่แล้ว ชื่อว่ากาวินทีเดียวยังมีเมียอีกคนชื่ออีนินรหัสถีแม่ มาก่อนนะฉันก็ไม่ได้รักมันรักอีนินเนี่ยฉันรักคนอื่นทีเดียวแต่เวลานี้น่ะฉันไปไหนไม่พ้นเลยเลยมาได้กับ เมียอีกคนนี้ชื่อว่าอีนินนี่แหละแหม ฉันละกุ้มใจเหลือเกินแต่ว่าทุกวันนี้นะเมียฉันน่ะ ดี ดี แต่ฉันน่ะ ไม่ก็ได้สนใจมันเท่าไหร่หรอกเพราะว่า รัก แหม ทุกวันนี้นะฉันก็กุ้มใจเหมือนกันแหละเมียฉันน่ะนะทุกวันนี้นะไม่เอาถ่านไม่เอาขี้เถ้าเลยขี้เกียจขี้เกียจแหม
มาถึงแล้ว นินทาเมีย
ฉันอยู่เนี่ยนะเพราะว่าฉันอยู่กันมานานแล้วที่จะอยู่กับมันแหมถ้าหากว่าได้กันแล้วก็จะหนีไปเลยทีเดียว
จะหนีจะหนีไปทีเดียวนะเนี่ยน้อยนินทาเมียมีไหมฮะ
แหม
ผัวที่ไหนเมียไม่อยู่หน่อยนินทา
เรา รักกันมารายการแต่เราไม่ได้กับมันมาได้ที่อีนินเนี่ยแม่เป็นทุกข์ใจอย่างเหลือเกินทีเดียวทุกวันทุกวันนี้นะมันขี้เกียจหลังยาวเลยละ
อ่า
หาย
อ่า ขี้เกียจ
ขี้เกียจทีเดียว
อ่าขี้เกียจหลังยาวนะ
มาตั้งเมื่อไหร่เนี่ย ฮะ
ก็มาตอนขี้เกียจหลังยาวอะสิ
นี่ก็พูดส่งเดชไปอย่างนั้นแหละ
ไอ้ สมเด็จอ๋อยังไม่ลืมมาอีกเหรออีมารายการนะฮะ
แหมลืมแล้วลืมแล้วมาได้กับน้องนินเนี่ย
ลืมแล้วพูดถึงมันทำไม
ก็พูดไปอย่างนั้นแหละไม่ได้รักไม่ได้ใครมาเลยรักแต่แม่นินนี่แน่
ตอนหน้า รักไอ้แม่นินรักอย่างนั้นรักอย่างนี้พอรับหลังมันเป็นไง
โอ้โหแม่นินจ๋า เมื่อยตรงไหนเดี๋ยวพี่จะบีบนวดให้เนี่ยเมื่อยตรงไหนมั่งล่ะ
อ่านี่เมื่อยตรงนี้เมื่อยตรงนี้
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่นวดให้
นวดให้แรงๆอ่าเนี่ย เขาไปเบรกไปนวดกันมาหายเขาลืมเขาไม่บอกกลัวจะตาม
โอ้ น้องนินอยากจะไปเหรอ
ก็อยากไปอยากหายกับเขาบ้างอะเส
เหรอเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยววันข้างหน้าเขาก็คงไปอีกนะน้อง
นี่
พี่จะพาไปก็ได้
กาวิน
อะไร
อยู่กันมาก็นานแล้วใช่ไหมเอ่
ใช พี่อยู่กับน้องมานานแล้ว
อ นี่ จะพูดพูดไปก็นะ
ทำไม
ฉันเองน่ะก็คิดถึงอีมาลายการมันเหมือนกัน
โอ้ คิดถึงมารายการ
ใช่
จะไปหาว่างั้นเถอะไม่ต้องไปไม่ต้องไปไม่เป็นไร
นี่ ป่านนี้มันจะมีลูกมีผัวหรือยังก็ไม่รู้
โอ้
ที่ฉันมาหาพี่วันนี้นะ
ทำไม
ฉันก็จะมาบอกกับพี่ว่าฉันจะไปหาอีมาลายกาสักเจ็ดวัน
โอ้ น้องนิน
ทำไมล่ะ
จะไปต้องเจ็ดวันแล้วพี่อยู่ทางนี้พี่จะกินอะไรล่ะ
โอ้ ยกลัวอดตายหรือยังไงไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวจะหุงข้าวเผาผักเผาปลาต้มผักไว้ให้
เอาอย่างนั้นเหรอแต่พี่ไม่อยากให้น้องไปเลยน้องอยู่ในถ้ำกับพี่เถอะนะ
เออ นี่ อยู่ไม่ได้หรอกก็ไปแค่เจ็ดวันครบกำหนดเจ็ดวันแล้วจะรีบกลับไปดูมันสิว่าตอนเนี้ยที่มารายการมันเป็นอย่างไรบ้างมันมีลูกมีผัวหรือยัง
โอ้ นี่น้องนินไปวันเดียวก็ได้ไม่ต้องไปถึงเจ็ดวันหรอกน้องพี่คิดถึงคิดถึงเนี่ย
แหม แหมพี่ก็ ฉันไปวัน